สวัสดีครับโกเตี๋ยรามบอยนะครับกับ โลกของแคคตัสนะครับต้องบอกว่าหนูเป็นคนที่ชอบปลูกแคคตัสตอนกลางคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นผสมดินตัดรากเพราะฉะนั้นแคคตัสเนี่ยมันบานตอนบ่าย ตอนกลางวันเราก็เลยบอกเฮ้ย ลองไปหาต้นไม้ที่มันบานกลางคืนนะครับก็บังเอิญไปเจอต้นนี้หนูก็ยังไม่รู้ชื่อว่าชื่ออะไรเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันว่ามันชื่ออะไรนะครับแต่เขาบอกไอ้มันเป็นตระกูลดิสโก้ เพราะว่ามันบานกลางคืนนะครับและดอกเนี่ยหอม ดอกหอมนะครับเป็นหอมแบบดอกไม้ไทยๆแต่นี้พอมันออกดอกพร้อมกันเราก็จะ มาผสมพันธุ์นะครับแล้วก็มีคนสอนมาว่าวิธีการ ทำได้สองอย่างก็คือหนึ่งคือจับแบบนี้แบ่งครึ่งๆแล้วฉีกออก นะฮะ เกสรตัวเมียจะอยู่ตรงกลาง นะครับกับสอง จับ แล้วหัก นี่ เกสรตัวเมียก็จะโผล่เหมือนกันนะครับ นี่คือเขาบอกมาอย่างนี้นะครับหนูก็ลองทั้งสองวิธีแล้วกันอ้าวเกสรตัวเมียอยู่นี่เสร็จปุ๊บต้นนี้นะฮะเราก็จะฉีกออกมานะครับ แล้วเราก็จะได้เอาเกสรต้นนี้ไปใส่ต้นนี้ โอเค นี่นะฮะ หลังจากเอาเกสรต้นนี้ใส่ต้นนี้เราก็นำเกสรของต้นนี้ไปใส่ต้นนู้นนะครับ ต้นเดียวกันผสมกันไม่ได้ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เขาบอกว่า เดี๋ยวพอมันติดฝักเนี่ยเวลามันสุกมันก็จะแทงขึ้นมาเป็นฝักแดงๆจากนั้นเราก็ค่อยเก็บเมล็ด ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผสมแล้วก็เรายังไม่เคยเห็นหน้าตาฝักมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาตามลุ้นตามเชียร์กันว่า ติดไหมนะถ้าติดก็เดี๋ยวจะมาแจกทางเพจสวนสนุกแคคตัสนี่แหละนะครับเพราะว่าหนูไม่ได้เลี้ยงประเภทนี้นะครับเลี้ยงแค่ต้นแม่มันก็พอ นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับเพจสวนสนุกแคคตัสนะครับ SUANSA NOOKCACTUS หรือว่าที่ขึ้นหน้าจออยู่นี้นะครับเข้าไปกดติดตามได้นะครับ ทางเพจโตโต้แคคตัสนะครับเราก็มีไลฟ์สดนะครับ ขายยิมโนทั้งราคาถูกนะครับ ทั้งด่างทั้งเขียวบ้างชัดอะไรเงี้ยก็ให้กับทั้งมือใหม่ และคนที่เริ่มเล่นมาบ้างแล้วนะครับ ก็ติดตามได้ทางเพจโตโต้แคคตัสนะครับ เรามีจำหน่ายมีไลฟ์สดนะครับ ขายไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์วันใดวันหนึ่งนะครับ ก็ลองไปติดตามเพจดูนะครับ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ รู้จักเบลลักเลย